ดราก้อน
จำได้ทั้งหมด
ใครทักก็จะใครทักเถอะ แรงเยอะค่ะ
แรงเยอะว่ะ
อย่าวิ่งมาหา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  โอ้ยดราก้อน
ดราก้อนโตแล้วเนี่ย
โตแล้วโตแล้วทักทาย
เมื่อกี้เหมือนจะหมดแรงนะ
หมดแรงหมดแรงแล้วลูกหมดแรงแล้วอ้าย หมดแรงแล้ว สาวสวยดราก้อน
มา
สาวสวยดราก้อน เป็นขวบกว่า
2 ขวบแล้วค่ะ
โอ้ 2 ขวบแล้วดราก้อนเห็นตั้งแต่ยังไม่ถึงขวบ
ใช่
แข็งแรงมาก
ไม่เห็นตั้งนาน
รูปร่างดีมากดราก้อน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 
โอ้แรงจริงๆโตไม่ได้มีแรงเลย
ใช่ แล้วปล่อย
แรงเยอะ
ดราก้อนดราก้อน
ไม่ได้ค่ะถนนแล้วกลัวรถก็วิ่ง
นั่นเหรอ
เหนื่อยหอบ
เร็ว
วิ่งเร็วไม่ได้เลย
แล้ว
ไม่ทันมองมองวิ่งแบบไม่มองรถมองลาละไปเลย
ปล่อย ปล่อยไม่ได้
จะดึงไปข้างหน้าอย่างเดียวดราก้อน
โอ้ยจะไปจับเลย จับเลยเอาเลย
รับแขกจังเลยนะคะ
รับแขกทุกคนเลยดม
กินอะไรไหม
ดมกิน
หอมไหม
จำคุณได้
เป็นไทย
ใครทักต้องเลย
วิดีโอไทยเห็นไหม จับถือไว้ไม่ต้องเห็นอย่างจับถือ
หอมไหมหอมไหม
ดราก้อนดราก้อนทักทายทุกคนเลย
ว่าครบเลย
เดี๋ยวได้แล้ว
ไปด้วยกันปะ โอ้อยากหาแม่แล้ว
ขอบคุณที่ให้ทักทายค่ะ
จ้า
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะค่ะ
เออดราก้อน
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
แข็งแรง